ประชุมเยอะแค่ไหนถือว่าผิดปกติ โอ้โห ผมบอกเลยว่าถ้าย้อนหลังกลับไป 10 กว่าปีนะครับ ผมมี 1 อาชีพครับเขาเรียกว่าพี่นันมีอาชีพในการประชุมนะครับ ประชุมตั้งแต่เช้ายันเย็น ตอนเที่ยงก็นั่งกิน lunch meeting นะ คุยกันตอนเช้าก็ breakfast meeting ตอนกลางคืนก็ dinner meeting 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 ทุกวันโอ้ยวันๆไม่ต้องทำมาหากินอะไรหรอกครับ หลายคนหลายบริษัทอย่าประชุมเยอะจนเกินไป เอาให้มันกระชับเอาให้มันสั้นๆ ในหนังสือในตำรับตำราในต่างประเทศเขาบอกว่าประชุมที่ดีนะครับ เอาสัปดาห์ละประมาณสักหนึ่งครั้งก็พอ ครั้งหนึ่งประมาณสักชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเพียงพอแล้วครับ แต่ก่อนที่จะมาประชุมเนี่ยมีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวที่นิดนึง อย่าปล่อยให้เวลาเข้าประชุมมาเอออาเอออาอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกฝ่ายทุกแผนกอาจจะต้องกลับมา set up เกี่ยวเรื่องการประชุม ประชุมเยอะเกินไปไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ประชุมทุกวันถามว่าได้ไหมได้นะ เพราะสมัยก่อนอยู่บริษัทญี่ปุ่น ผมทำ morning meeting แต่สั้นๆครับกระชับกระชับครับ 5 นาที 10 นาที เพื่อทำให้ get idea ว่าแต่ละคนจะ pressing ไปในเรื่องอะไร บางครั้งเราอาจจะไม่ต้องเป็น official เป็นทางการมากก็ได้ ก็คุยคุยกันสบายๆ เพื่อ get idea ว่าแต่ละคนทำอะไรเรื่อง ตอนนี้มันมีเรื่องอะไรที่ติดขัดอยู่ แล้วเราจะต้องดำเนินการเพื่อทำให้ตรงนี้มันขับเคลื่อนต่อไปได้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องการประชุมเอาแค่พอเหมาะพอสมก็พอครับ ขอบคุณครับ